คลิปนี้เราจะมารีวิวสินค้าใหม่แวนไทยกับชุด G C D ศูนย์ แปด นะครับ ของเสริมการเล่นสายพรีเมียมกับแคนเพลมูนนะครับ กล่องนี้ราคาอยู่ที่กล่องละ หกสิบเก้า บาทนะครับ หาซื้อได้เฉพาะใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นแฟนเพลมูนนะครับ ก็หาซื้อกล่องนี้มาเก็บได้นะครับผม เหมาะกับคนที่จะเริ่มเล่นพรีเมียมเนาะ เพราะว่าชุดนี้นะครับเป็นชุดพร้อมเล่นนะครับ ซื้อ หนึ่ง กล่องก็สามารถเล่นได้เลยนะ โดยในกล่องนี้ก็จะมีการ์ดหายากจากของภาค G แล้วก็ภาค V ด้วยนะครับใครที่เล่นแค่ภาค G เพียวๆหรือภาค V เพียวๆอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อกล่องนี้ได้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการ์ดข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากตัวของ G Unit นะครับ Nightmare Doll แห่งนรกไร้ก้นบึ้ง เบียทิกได้มาหนึ่งใบ Masquerade Master Harry ได้มาหนึ่งใบ Fancy Megatrick Dark Lord Princess ได้มาหนึ่งใบ Mid Air Megatrick Evade ได้มาหนึ่งใบ ตัว G Break แปดนะครับ Scream Dragon Master Drone Kimberly ได้มาหนึ่งใบ ส่วนของ G Guard มังกรมารตัวตลก Wandering Dragon ได้มาหนึ่งใบ เซนซอร์เมกะทิกเฟอร์นิวัลหนึ่งใบ คิเนซิตเมกะทิกคูซาร์หนึ่งใบไนท์แมร์ดอแครอลใบนี้ได้มาสองใบนะครับไนท์แมร์ดออลิสของ V Series นะครับใบนี้ก็ได้มาสองใบคอมิคาริตี้คิเมล่าได้มาสองใบทริกกี้แอสซิสแตนต์ได้มาสองใบไนท์แมร์ดอเอลินได้มาสองใบไนท์แมร์ดอมาริซาได้มาสองใบไนท์แมร์ดอมาสเตอร์เบรนด้าได้มาสองใบไนท์แมร์ดอจินนี่ได้มาสองใบ เจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนได้มาสองใบไนท์แมร์ดอทอตก้าได้มาสองใบไนท์แมร์ดออบิเกลได้มาสองใบไนท์แมร์ดอมาเรียนได้มาสองใบ ตัวเปิดห้าหาสามมาคาเลสบันนี่ได้มาสองใบไนท์แมร์ดอเลสลี่ได้มาสองใบไนท์แมร์ดอลิซ่าได้มาสองใบ Purple Trey Pisit ได้มาสองใบแคทไนท์ผู้สวมรองเท้าบูทได้มาหนึ่งใบคีเทคเอ็กโซติกเจอเกอร์ได้มาสองใบคีทิ้งสไตล์คอนเวิร์ตบันนี่ได้มาสองใบคีเซนติเนลดาร์กไซด์ซอสมาสเตอร์ได้มาสองใบดอพีจีนะครับนักสะกดจิตจากขุมนรกได้มาสองใบสแตนยาโซไงแดมสกายไฮวอลเกอร์ได้มาสองใบสแตนเทคภาคจีเด็กขี้แกล้งแห่งดินแดนกระจกเงาได้มาสองใบฮิวเทคทิ้งการ์ดนะครับฮอปปิ้งบอลลูนได้มาสองใบแล้วก็เป็นฮิวธรรมดาของภาค V นะครับเทนเตอร์บิดเดอร์ได้มาสองใบ Happiness Collector เป็นตัวเริ่มจากภาค V Series นะครับผม แล้วก็สองใบสุดท้ายจะเป็น Quick Shield แล้วก็ Gift Excel นะครับ ซึ่งจะมี สอง ด้านเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวชุด G C D ศูนย์ แปด นะครับ คลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างบริษัทคิดนะคิดที่ส่งของมาให้เรารีวิวด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย